สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ชนาธิปโพสต์คลิปช็อตโดนเบอร์ 10 อิรักหวด พร้อมแคปชั่นทำเอาแฟนบอลไทยได้เฮ แฟนไทยได้เฮ เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยโพสต์ช็อตโดนโมฮัมหมัดอาลีแข้งเบอร์ 10 ทีมชาติอิรักหวดนอกเกมจนลงไปนอนกองกับพื้น กระทั่งได้รับบาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวในศึกฟุตบอลคิงคัพ 2005 ที่ผ่านมา พร้อมใส่แคปชั่นไว้ว่า Coming soon I will be back หรือแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเร็วๆนี้ฉันจะกลับมา นี่โพสต์ล่าสุดนะครับซึ่งหมายความว่าชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์คนสำคัญของทีมชาติไทยทัพช้างศึกสลัดอาการบาดเจ็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะกลับมาลงสนามในนัดสำคัญกับ BG ปทุมช่วยทีมเผชิญหน้ากับโปฮังสตีลเลอร์ญาติทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ ในการแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนลีก 2 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกเย็นวันนี้ 18 กันยายน และพร้อมคัมแบ็กกลับมาช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคม ซึ่งมีคิวพบกับไชนีสไทเป 2 นัด ในการแข่งขันศึกฟุตบอลเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือก ส่วนทางด้านคนที่เตะชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับโมฮัมหมัดอาลีแข้งเบอร์ 10 ทีมชาติอิรักก็โพสต์เหมือนกันนะครับ โพสต์รูปหน้าตัวเองแล้วก็ยิ้มนะครับ แบบหล่อๆ โอ้ยบักบอบมึงเอ๋ย นิวเอเทลิตเผยหลังโชว์ซูเปอร์เซฟช่วยบุรีรัมย์ชนะยะโฮ 2-1 นิวเอเทลิตนะครับนายด่านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกล่าวหลังเฝ้าเสาช่วยต้นสกัดเปิดรังแซงชนะยะโฮดารุตักซิม 2-1 นัดแรกศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิท 2025-26 รอบลีกสเตจเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา นายตะวันชาวฟิลิปปินส์อังกฤษนะครับในวัย 33 ปีโชว์ซูเปอร์เซฟในเกมนี้ถึง 5 ครั้ง จากลูกยิงเข้ากรอบทั้งหมด 6 ครั้งของยะโฮส่งผลให้ทัพปราสาทสายฟ้าเก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จ หลังจบเกมนะครับอดีตนายด่านฟุลลัมและเบอร์มิงแฮมซิตี้เผยผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่าความรู้สึกนั้นมันยากที่จะบรรยายสำหรับบางคนมันก็แค่เกมธรรมดาธรรมดาเกมหนึ่ง แต่สำหรับผมมันไม่ใช่แค่เกมแชมเปี้ยนลีกแต่เป็นเกมนัดชิงชนะเลิศอาเซียนคัพอีกครั้งหนึ่ง เกมที่เราเคยพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว แต่ครั้งนี้เราต้องทำให้มั่นใจว่าไม่มีข้อกังขาใดๆ 3 แต้มในแชมเปี้ยนลีกยังต้องไปอีกไกลแต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยม เราแสดงให้เห็นถึงหัวใจความมุ่งมั่น และความปรารถนาที่จะกลับมาหลังจากเสียประตู ขอขอบคุณกองเชียร์ทุกคนที่ติดตามชมจากทั่วโลก ตอนนี้เรามุ่งมั่นสนใจไปที่เกมใหญ่อีกเกมหนึ่งในสุดสัปดาห์นี้ นิวเอทลิตกล่าวทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนทรูแบงคอกยูไนเต็ดในศึก BYD C Lion 6 ลีก 1 2025-26 นัดที่ 5 วันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงณสนาม True BG Stadium ถ่ายทอดสดทาง AIS Play Sport 1 นะครับ โกรัน เคาสิทธิ์จอมขยี้แดนกลางบทพิสูจน์มิดฟิลด์ผู้ปิดทองหลังพระที่ทีมขาดไม่ได้ ท่ามกลางแสงไฟที่สาดส่องไปยังผู้ทำประตูแต่ชื่อของโกรัน เคาสิทธิ์ อาจไม่ใช่ชื่อแรกที่ถูกพูดถึงแต่หากมองลึกลงไปในรายละเอียดของเกมแล้วมิดฟิลด์ชาวเซอร์เบียผู้นี้คือห้องเครื่องโค้ชกันและเป็นผู้ปิดทองหลังพระตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะ พลังงานเหลือล้นผู้กวาดล้างเกมรุกคู่แข่งเขาสิทธิ์เปรียบเสมือนไดนาโมพลังศูนย์ที่วิ่งไม่หมดตลอด 90 นาทีเขาไล่บทขยี้คู่แข่งทั่วทุกตารางนิ้วของสนามกลายเป็นด่านแรกที่คอยทำลายเกมรุกของฝั่งตรงข้ามอย่างราบคาบโดยปกติแล้วภาพจำของแฟนบอลคือเขาสิทธิ์ในบทบาทผู้เล่นที่โดดเด่นด้านกลางวางบอลและเชื่อมเกมแต่ในนัดล่าสุดเขาพิสูจน์ให้เห็นถึงความหลากหลาย และวินัยทางเทคนิคที่ยอดเยี่ยมด้วยการสวมบทตัวทำลายเกมไล่ตัดบอลแย่งบอลและเข้าปะทะอย่างหนักหน่วงซึ่งเขาก็ทำหน้าที่นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเห็นได้ชัดจากการเข้าสกัดบอลสำคัญหลายต่อหลายครั้ง มากกว่าแค่คนทำงานหนักความทุ่มเทของเขานะครับไม่ใช่แค่การวิ่งสู้ฟัดอย่างไร้ทิศทางแต่ก็เป็นการอ่านเกมที่ชาญฉลาดและการยืนตำแหน่งที่ถูกต้องเสมอทำให้เพื่อนร่วมทีมสามารถเล่นเกมรุกได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องพะวงกับเกมรับนี่คือคุณสมบัติของมิดฟิลด์ระดับคุณภาพที่ทุกทีมต้องการและชื่อของโกโรคัมซิตก็ได้การันตีถึงมาตรฐานนั้นแล้วอย่างแท้จริง เซอร์ไพรส์ สรุต ณศรีนายด่านร่างยักษ์ 195 เซนติเมตรติดโผ 50 คนสุดท้ายของทัพช้างศึก ลุ้นเฝ้าเสาคัดบอลเอเชีย สั่นสะเทือนแคมป์ช้างศึกนะครับเกิดกระแสฮือฮาในวงการฟุตบอลไทยเมื่อมีรายงานว่าชื่อของโอม สรุต ณศรีผู้รักษาประตูน้องใหม่ฟอร์มร้อนแรงจากสโมสรพลังการ FC โผล่เป็นหนึ่งใน 50 ขุนพลชุดแรกของทีมชาติไทย สำหรับภารกิจสำคัญในศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกที่จะลงสนามในนัดที่ 3 และนัดที่ 4 ของเดือนตุลาคม แจ้งเกิดจากฟอร์มเซฟมหัศจรรย์การติดโผครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่เป็นผลพวงมาจากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของนายด่านเจ้าของความสูงถึง 195 เซนติเมตรโดยในเกมลีกนัดล่าสุด เขาโชว์ฟอร์มซุปเปอร์เซฟถึง 4 ครั้งสำคัญช่วยต้นสกัดเก็บคลีนชีทแรกของฤดูกาล 2005 ถึง 2006 ได้สำเร็จ พร้อมเรียกเสียงชื่นชมจากแฟนบอลและสื่อมวลชนอย่างล้นหลาม จากเวทีเยาวชนสู่ประตูทีมชาติชุดใหญ่ แม้จะเป็นชื่อใหม่สำหรับแฟนบอลทีมชาติชุดใหญ่นะครับแต่เจ้าโอมเคยผ่านการรับใช้ทีมชาติมาแล้วในชุดทีมชาติไทยชุดเยาวชนทั้งในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีและ 21 ปีการมีชื่อในครั้งนี้เปรียบเสมือนการก้าวสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้นอย่างเต็มตัว เดิมพัน2นัดสำคัญตัดสินอนาคต แฟนบอลต้องมาร่วมรุ้นระทึกกันนะครับว่าสรุต ณศรีจะสามารถผ่านการคัดตัวเป็นหนึ่งในขุนพลชุดสุดท้ายได้หรือไม่สำหรับโปรแกรมสำคัญ2นัดที่ทัพช้างศึกมีคิวเปิดบ้านรับการเยือนของไต้หวันวันที่ 9 ตุลาคมก่อนจะบุกไปเยือนวันที่ 16 ตุลาคมนี้งานนี้สาวกพลังการ FC และแฟนบอลไทยต้องส่งใจเชียร์โอกาสของนายทวารดาวรุ่งคนใหม่ในรถทีมชาติไทยอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 18 กันยายน
Crack it.